สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP หนึ่งเก้าแปด นะครับ และวันนี้ก็จะมีเรื่องราวข่าวสารใหม่ๆจากน้องบอมมาฝากแฟนๆที่ติดตามข่าวสารต่างๆของน้องบอมในวันนี้นะครับ มีคำถามจากแฟนๆหลายท่านนะครับ ของน้องบอมธีรภัทร์ต่างเข้ามาสอบถาม อยากให้แจ้งข่าวของน้องบอม ให้แฟนๆทุกท่านได้ทราบข่าว และในวันนี้นะครับ พอหลังจากที่น้องบอมได้เสียแชมป์จากรายการไมค์หมดหนี้ในวันที่ สี่ มีนาคมที่ผ่านมา และแฟนๆหลายท่านแทบไม่อยากจะเชื่อว่าน้องบอมจะเสียแชมป์นะครับ แต่ในการเสียแชมป์ในครั้งนี้ของน้องบอม คือเป็นอีกก้าวหนึ่งที่น้องบอมได้มีโอกาสได้ออกมาทำตามความฝันของตัวเอง อย่างที่น้องบอมได้กล่าวในรายการ โดยระบุว่าผมไม่ได้คิดว่าจะเป็นเวทีสุดท้ายของผม และไม่ได้คิดว่าจะเป็นโอกาสแต่โอกาสเดียว ผมก็จะสู้ต่อ อยากขอบคุณท่านคณะกรรมการครับ และก็ขอขอบคุณพ่อกับแม่แฟนคลับทุกคน ที่เชียร์ติดตามผมมาตลอดตั้งแต่สมัยที่หนึ่งจนถึงวันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ สมัย ขอบคุณมากครับ และนี่ก็คือคำที่น้องบอมได้กล่าวในรายการ และอย่างที่บอกนะครับ ผมไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นเวทีสุดท้ายของผม คือใจความที่น้องบอมได้ระบุ และผมก็เชื่อว่าน้องบอมอาจจะมีข่าวดีให้คุณผู้ชมได้รับทราบในเร็วๆนี้นะครับ และเมื่อล่าสุดที่ผ่านมานะครับ น้องบอมได้อัปเดตบน Facebook แล้วนะครับคุณผู้ชม สำหรับเจ้าภาพงานที่ต้องการว่าจ้างน้องบอมไปทำการแสดง โดยระบุดังนี้นะครับคุณผู้ชม ติดต่อว่าจ้างงานและเบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด สาม ห้า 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 สี่ หก หก แม่ดาว และเฟซนี้นะครับ ก็จะเป็นการคุยเฉพาะติดต่อว่าจ้างงานเท่านั้นนะครับ และยังส่งข่าวให้ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านได้ทราบข่าว เพจนี้เป็นเพจจริงนะครับ ให้สังเกตข้อมูลใหม่ที่อัปเดตจากเพจนี้เท่านั้นครับผม โพสต์เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบหกนาที และนี่ก็คือการแจ้งข่าวจากน้องบอมเมื่อล่าสุดที่ผ่านมา และข่าวดีสำหรับท่านใดแฟนๆท่านใดนะครับ ที่อยากว่าจ้างงานน้องบอมไปทำการแสดงติดต่อได้เลยนะครับคุณผู้ชม ตามที่น้องบอมได้แจ้งข่าวบน Facebook บอมธีรภัทร์ นั่นก็แสดงว่าน้องบอมรับงานจ้างไปทำการแสดงแล้ว หรือเรียกว่าเป็นศิลปินอีกคน และแฟนๆหลายท่านนะครับ คิดถึงเสียงหวานๆของน้องบอม มากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม ต่างเข้ามาคอมเมนต์และแสดงความคิดเห็นบน Facebook ของน้องบอมจำนวนมากเลยทีเดียว และอย่างเช่น ขอบคุณครับลูกชาย รอผลงานหนูอยู่นะลูก ถ้ามีผลงานอะไร อัปเดตให้แม่ๆทราบด้วยนะลูก คิดถึงเสมอนะครับ รับทราบและขอบคุณครับหนูบอม ขอให้หนูโชคดี มีงานจ้างเข้ามาอย่างสม่ำเสมอนะครับ ครับ คิดถึงบอม และคอยติดตามผลงาน และให้กำลังใจนะครับบอม อย่าให้รอนานครับ คิดถึง ออกมาช่วยอัปเดตให้หายคิดถึงด้วยนะครับ และนี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนที่แฟนๆแสดงความคิดเห็นบน เฟซบุ๊ก ของน้องบอม และต่อมานะครับ น้องบอมได้นำภาพความน่ารัก โดยจะเป็นภาพของคุณยาย ซึ่งเป็น เอฟ ซี แฟนคลับจากหาดใหญ่ โดยน้องบอมนะครับ ได้ระบุข้อความบน เฟซบุ๊ก โดยมีใจความว่า ดีใจมากๆเลยครับ ที่ผมเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณยายมีกำลังใจและหายป่วยขึ้นเดินได้ ขอบพระคุณคุณยาย จาก แฮชแท็ก หาดใหญ่ แฮชแท็ก ขอให้คุณยาย สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แฮชแท็ก บอมธีรภัทร์ แฮชแท็ก ไมค์หมดหนี้มหาโชค และนี่ก็คือ ข้อความที่น้องบอมได้ระบุในคลิปของคุณยาย โดยคุณยายนะครับ ได้พูดว่า บอม ยายอยากดูบอมทุกวันเลยนะลูก ยายคิดถึงลูกมากๆเลย ยายอยู่หาดใหญ่ ยายไม่สบายด้วย ยายดูช่องนี้ช่องเดียว ยายเป็นคนป่วยติดเตียง จนลุกขึ้นได้ ถ้าไม่ดูไม่ได้ เป็นห่วงมากเลย อยากให้ลูกอยู่ได้ถึง สองร้อยสามร้อย สมัย ยายหมดแรงเลยลูก ดูแต่น้องบอม เพราะชอบ ชอบมากเลย และนี่ก็คือภาพความน่ารักของคุณยาย ที่รักและคิดถึงน้องบอม มากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม จนได้ทำคลิปมาเผยความรู้สึกของน้องบอมได้รับทราบ และยังมีอีกหลายๆท่านนะครับ ที่คิดถึงน้องบอม โดยระบุว่า สวัสดีครับลูกชาย คิดถึงที่สุดเลย ดีใจมาก วันนี้มาทักทาย แม่แม่ เอฟ ซี ทุกคน คิดถึงหนูมากเลยครับ อย่าห่างเหินกันนะครับ เพราะหนูคือยาชูกำลัง ก็เหมือนคุณยายท่านนี้ ท่านได้ชม ได้ฟังเสียงของหนู อาการท่านก็ดีขึ้น ดีใจกับคุณยายด้วยค่ะ นี่คือเรื่องจริง ที่หนูคือยาวิเศษ รักนะครับ และยังมีอีกหลายท่านนะครับ ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็น เพราะคิดถึงน้องบอม มากเลยทีเดียวนะครับ ดูน้องบอมตั้งแต่สมัยแรก และตามดูน้องบอมจนถึง หนึ่งร้อยสามสิบ สมัย เป็นช่วงที่แม่กำลังทุกข์มากๆ น้องบอมเป็นความสุขทางใจ และทำให้ใจแม่คลายทุกข์ลงเหมือนกันกับคุณยายเลยค่ะ น้องบอมเป็นเด็กดี เป็นอภิชาตบุตรของพ่อและแม่ ขอให้น้องบอมเป็นศิลปินที่โด่งดัง แบบพี่ไรอันและเจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะลูก และนี่ก็คือข้อความที่หลายท่านนะครับต่างรัก และคิดถึงน้องบอมจำนวนมากมายหลายท่านกันเลยทีเดียวนะครับอยากเห็นความเคลื่อนไหวของน้องบอมในทุกๆช่องทางอยากเห็นความสำเร็จความเจริญก้าวหน้าของน้องบอม และหลายท่านนะครับติดตามน้องบอมมาตั้งแต่สมัยที่หนึ่งจนมาถึงสมัยที่หนึ่งร้อยสามสิบและตอนนี้นะครับก็ยังคงรอน้องบอมในทุกช่องทางตามที่น้องบอมได้แจ้งนะครับสามารถติดต่อจ้างงานน้องบอมได้แล้วนะครับคุณผู้ชมตามเบอร์โทรที่น้องบอมได้แจ้งติดต่อไว้ข้างต้นนะครับ หรือถ้ามีการแจ้งข่าวใหม่ๆจากน้องบอมทางช่องของเราจะนำข่าวดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกครั้งและแฟนๆทุกท่านได้เห็นข่าวดีจากน้องบอมแล้วนะครับก็คงจะชื่นใจขึ้นมาอย่างแน่นอนนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าหากมีงานจ้างงานแสดงที่ไหนแฟนๆที่รักและชื่นชอบน้ำเสียงของน้องบอมก็สามารถจ้างงานน้องไปทำการแสดงได้แล้วนะครับวันนี้ และนี่ก็คือเรื่องราวและข่าวสารใหม่ๆจากน้องบอมที่ทางช่องของเรารวบรวมมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับหากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวที่ใหม่และฉับไวทุกวันก็สามารถติดตามได้ใน NSP หนึ่งเก้าแปด นะครับและต้องขอขอบคุณทุกท่านที่คอยติดตามรับชมภายในช่องของเราขอบคุณมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับ